บทเรียนที่สองค่ะ ประจำวันเสาร์ ครับผม วันนั้นทำคลิปก็ใส่เสื้อเหมือนกันไงก็เลย จำคลิปไม่ได้ค่ะก็เลย สับสนค่ะกดไปกดมาลบทิ้งเฉย การเงิน โอ้โอ้ โอ้พี่ปอนจะแตก การเงินล่ะคะนี่ค่ะ เอ่อรักเก่าที่บ้านเกิดค่ะไปหาคนเก่าๆเดิมๆเอ่อคนที่เคยแบบมีสัมพันธ์กันนะนะอืมผูกพันสัมพันธ์ในแบบพวกรักสามเศร้าอะนะบุคคลที่แบบ อาจจะเคย อ่ะบุคคลเนี้ยนะ คืออ่ะแต่งงานถ้าสมมติเขาแต่งงานใช่ไหม แล้วในชีวิตการแต่งงานของเขาก็คือมีบุคคลเนี้ยพัวพันอยู่ คือเป็นคนแรก และพอเขามีรักสามเศร้าใช่ปะ คือคนที่แต่งงานด้วยอ่ะก็คือตอนนี้อาจจะไม่อยู่ และเขาก็กลับไปหาบุคคล คนแรกคนเดิมที่เขา แอบเดี่ยวด้วยตลอดนะอืมนั่นแหละ เป็นรักสามเศร้านะ พัวพันโอ้โหน่าจะนานนะเนี่ย กี่ปีแล้วเธอ โอ้โหหลายปีนะ คือบุคคลเนี้ยเขาเจอก่อนที่เขาจะ มีชีวิตการแต่งงานนะ บุคคลนี้นะ รู้ได้ยังไงนะเหรอก็ เขาเรียนมาเออ ก็เนี่ยการเงินไงการเงินก็คือหมดไปกับสิ่งเนี้ย อืม เออเนี่ยชอบเขาก็ ก็คือเขาขอก็ให้ไงหยิบยื่นให้ไงก็ สตอไงสตอเป็นอ่ะอืมสตอที่กินกับน้ำพริกกะปิเออนั่นแหละ เหม็นเน่าเว้ยไม่ใช่สตออร่อยเราชอบกินนะ บุคคลนี่บุคคลนี่ป๋าอย่ามองดูแบบนั้น อืมหนูชอบกินสตอ เออการเงิน จะเอามาให้ โอ้ย ไม่มีอ่ะต่อให้แต่งงาน หรือ ขณะที่แต่งงานใช่ปะ ก็มี มีบุคคลอื่นอยู่ตลอดอ่ะหรือไม่ไม่อยู่กับ คู่แท้ก็เออไม่ใช่คือไม่อยู่กับคนที่แต่งงานก็มี อยู่ก็มี คือแต่คนที่อยากเป็นเบอร์หนึ่งให้เป็นเบอร์หนึ่งก็คือ คนที่แต่งงานด้วยนอกนั้นก็คือเป็นสำรองอะไรเงี้ยแต่ก็คือ มันขาดไม่ได้อ่ะเป็นไรเพราะว่าเป็นเอ่ออะไรนะเรียกโรคอะไรนะไอ อะไรนะโรคอะไรที่มันขาดผู้ อันนี้ขาดผู้หญิงไม่ได้เออนั่นแหละ นะการเงินนะไปนี่หมดนะ